ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยรวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาและมูลนิธิเนชั่น โครงการเนชั่นปันน้ำใจ ในพื้นที่บ้านร่องไฮตำบลแม่สายอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายรัฐพล นรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายธวัชสุทธวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาให้สัมภาษณ์รายการสดเกี่ยวกับการวางแนวทางการบริหารจัดการน้ำและการเตรียมรับมือกับพายุ ยางิ ที่จะเข้ามาในวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายนนี้พร้อมวางแนวทางการฟื้นฟูหลังน้ำลดในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยารวมกับคณะผู้บริหารเนชั่นทีวีลงพื้นที่แจกจ่ายถุงยังชีพจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ถุงพร้อมให้กำลังใจแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่บ้านร่องไฮตำบลแม่สายอำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา โดยหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาลงพื้นที่ติดตามการระบายน้ำจากกวานพะเยาณประตูระบายน้ำประมงเพื่อประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำกวานพะเยาไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชนท้ายน้ำมากเกินไปพร้อมรับฟังปัญหาจากประชาชนในพื้นที่เพื่อวางแผนการบริหารจัดการน้ำต่อไป สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน